ธุ เสียงดีอย่างเลยนะ ไปเจอ หลวงนาเคยเจอผู้ชาย เวลา มา ประเคน เครื่องไทยธรรม ถ้าเป็นผู้ชายก็จะถาม บวชหรือยัง ก็บอกว่า ยังครับ งั้น หาจังหวะมาบวชซะตอนนี้โครงการ บวชบูชาธรรม เจออีกคนมา ประเคนอีก ถามว่าบวชแล้วยัง อ๋อบวชแล้วครับ เอาไงดี บวชนานหรือยัง อ๋อหลายปีแล้วครับ ลืมไปหมดแล้วมั้งกลับมาบวชใหม่ เขาถามว่าถามทำไม เจออีกถามอีกบวชแล้วยัง บวชแล้วครับ บวชตั้ง4 ครั้งแล้วครับ โอ้ ดีจังเลย งั้นตอนนี้บวชใหม่ก็ไม่ต้องท่องมากแล้วสบายมาก มาบวชเลย คือสรุปแล้วถามไปแล้วยังไงก็ให้มาบวช
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็คงสงสัยว่าแล้วถามไปทำไม ก็ถามหาเรื่องชวนบวชใช่ไหม
ครับ
งั้นพวกเราต้องทำแบบนี้ชวนกันช่วยกันเยอะๆนี่หลวงนะไป งานกฐิน ที่ธุดงคสถานล้านนาแห่งหนึ่ง แล้ววันนี้เพิ่งกลับมาจากธุดงคสถานพิษณุโลก เอาบุญมาฝากพวกเราทุกคนนะ
สาธุ
แล้วไปงวดนี้นี่ เห็นเลยว่า สิ่งที่พวกเราทำมันเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบุญธรรมดานะเป็นบุญพิเศษจริงๆ เป็นบุญที่ เรานึกถึงแล้วเรายังปลื้มเลย ดังนั้นใครที่ไปร่วมบุญตรงนี้เนี่ย ให้รู้เลยว่าเรากำลัง ได้บุญมหาศาล เป็นบุญที่กอบกู้พระพุทธศาสนาจริงๆ เพราะว่าในยามนี้ สังคม อย่างที่เรารู้กันอยู่ ทั้ง อบายมุขทั้งหลายแหล่ สุรายาเสพติด การพนัน เมากันจนทั้งคลองสติกันไม่อยู่ ทำเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้ไม่รู้เรื่องเลย แม้กระทั่ง ทำร้ายคนรอบตัวคนใกล้ตัว แม้กระทั่งผู้มีพระคุณคุณพ่อคุณแม่ งั้นสังคมตอนนี้ หนักหนาสาหัสทีเดียว จะเรียกว่าวิกฤตก็ได้ แล้วมาเจอเรื่องโควิดอีก ที่เจอกันแบบนี้ มันปิดประเทศกันเลย เราหลายๆประเทศเป็นทั้งโลก พอปิดไปแบบนี้แล้วเป็นยังไง เศรษฐกิจก็หยุดไปด้วย การทำมาหากิน รายได้เศรษฐกิจแย่ไปหมดเลย แล้วนอกจากโรคภัยไข้ เจ็บ โควิดแล้วเนี่ยยังมีเรื่องเศรษฐกิจอีกแล้วมันจะมีอะไรต่ออะไรตามอีกเยอะแยะ เพราะฉะนั้นในแต่ละวัดเนี่ย ที่มีอยู่ในประเทศไทยนี่นะ จะหาคนมาจองกฐิน ยาก แล้วก็เจ้าวาดคนเป็นเจ้าวาดนี่สิเหนื่อยนะ เอ๊ะปีนี้จะมีใครมาจองกฐินหรือเปล่าเนาะ พอมีคนมาจอง นึกว่ารอดแล้ว ปรากฏเขายกเลิกก็มีนะ
อืม
ที่ไปเจอมานะ เพราะว่าคนที่จองติดโควิด
อืม
ขอยกเลิก แล้วจะไปยังไงต่อ แล้ว กระเทือนไปถึงเจ้าคณะผู้ปกครองด้วยเพราะวัดของเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดก็เป็นอาการคล้ายๆกัน แต่ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึง แต่วัดที่อยู่ในเขตปกครองเนี่ยน่าเป็นห่วง พอ ทางวัดพระธรรมกายมีโครงการ กฐิน 5,000 วัด ทั่วประเทศ โอ้โหเท่านั้นเอง สิ่งที่ ไม่เคยเกิดขึ้นก็เกิด ความ รักใคร่สามัคคีเกิดขึ้นในหมู่บ้านในตำบลทีเดียว พอ ลูกหลานหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเข้าไปติดต่อเจ้าวาด ว่าจะมาร่วมกฐิน เท่านั้นเอง มันเหมือนยกภูเขาออกจากอก พระท่านเจ้าวาด เจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ปกครอง โล่งไปเลย แล้ว คนในหมู่บ้าน ที่กำลังเกี่ยงกันอยู่ว่าใครจะไปเป็นเจ้าวาด ใครจะมาเป็น ประธานกฐิน มองกันไปมองมาเนี่ยต่างคนต่างไม่กล้า แต่พอมีโครงการจากวัดพระธรรมกายไปแบบนี้นั่นเอง มารวมตัวกันเลย หลวงน้านึกถึงตอนที่หลวงพ่อท่านเคยพูดให้ฟัง ว่าพระเดชคุณหลวงปู่นะ ตามหลวงพ่อให้เดินไปแล้วหลวงปู่เอาเสามาปักจึกลงไปกลางทะเล แล้วก็มีกุ้งหอยปูปลาทั้งหลายแหละ มารวมกันที่เสาที่หลวงปู่ปัก นึกถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยนี่คล้ายๆกันเลยนะ พอกฐิน 5,000 วัดเท่านั้นลงไปเท่านั้น ชาว หมู่บ้านชาวบ้านทั้งหลายแหละมารวมตัวกัน แล้วก็คึกคักกระปี้กระเป๋ากันเลยล่ะ ต้นกฐิน ที่เมื่อก่อนมองหน้ากันนะ ต้นกฐินที่เขา เอามาทอดเป็นบริวารกฐินกันนะ เป็นต้นที่เขียว สะพรั่งเลยนะ
ครับ
ทั้งต้นเลยมีแต่ใบเขียวหมดเลย ไอ้ที่มีผล แดงๆม่วงๆน้ำตาลน่ะ หายาก คล้ายๆเป็นผลไม้ที่หายากอย่างนั้นนะ
ครับ
แต่พอจากกฐินจากวัดพระธรรมกายลงไปโอ้โห นอกจากเขียวแล้วยังมีแดงแดงทั้งต้นเลย สีม่วงก็มีสีน้ำตาลก็มีเต็มไปหมดเลย ดูแล้วปลื้มไหม
ปลื้ม
ใครปลื้มขอให้รวย
สาธุ
ความรักใคร่สามัคคีในหมู่บ้านเกิดขึ้นทันที ความมีกำลังใจที่จะทอดกฐินมาทันทีเลย โอ้ สิ่งที่เราทำอันนี้เนี่ย ไม่ธรรมดานะ เพราะอย่างที่หลวงพ่อเคยบอกไว้แล้วว่ากฐินเนี่ยไม่ใช่เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะ กว่าจะทอดได้วัดนั้นรับกฐินได้ต้องมีพระมากกว่า5 รูป ขึ้นไป แล้วพระจะต้องอยู่จำพรรษาให้ครบถ้วนไตรมาส3 เดือน ถึงจะรับได้ เพราะฉะนั้น อยู่พระครบเกิน5 รูปแล้ว อยู่ครบ3 เดือนแล้ว ไม่มีใครมา ทอดกฐิน แล้วพระท่านจะเอาอานิสงส์กฐินมาจากไหนท่านจะอยู่ไง นั่นเป็นสัญญาณ บอกเหตุนะว่า ภัยของพระพุทธศาสนากำลังเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น การที่เราไปทำให้ พระท่านมีกำลังใจ แล้วก็มี อานิสงส์จากการรับกฐินเนี่ย มันเท่ากับ ต่ออายุให้กับพระพุทธศาสนา อย่างที่ เราจะได้ฟังโอวาท ทบทวนบ่อยๆว่าตอนนี้ พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยอยู่ในภาวะ อันตราย ถูกกด ถูกข่ม ถูกบ่อนทำลาย แล้วก็ถูกทำร้าย แล้วจะทำให้หมดสิ้นไปเนี่ย เพราะฉะนั้นการที่เรามาทำแบบนี้เท่าเป็นการกอบกู้อายุพระพุทธศาสนา นี่จึงไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นๆเป็นเรื่องสำคัญทีเดียว แล้วก็เร่งด่วนด้วย แล้วก็สำคัญด้วย ไปเจอ ท่าน เจ้าวาด ที่หนึ่งท่านเป็น เจ้าคณะปกครองคณะตำบล ทุกครั้งที่วัดพระธรรมกายจัดงาน ท่านก็จะมาร่วม งานด้วยทุกครั้ง แต่พอรู้ว่าวัดพระธรรมกายเนี่ย มีโครงการให้ลูกหลานหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเนี่ย ไปทอดกฐินโอ้ท่านปลื้ม น้ำตาลื้นเลย ซาบซึ้งมากบอกคิดถึง อยากจะมา คิดถึงใครคนหนึ่ง
อืม
แล้วอยากจะมา ร่วมงานด้วย แล้วไปเจออีกที่หนึ่งที่ฝาง วัดที่ฝางวัดหนึ่งนี่นะเป็นวัดเก่านะ
อืม
ตั้งแต่สมัยยุคพระเจ้าฝาง
โอ้
700 กว่าปีนะ
ครับ
ก็พอๆเชียงใหม่นั่นแหละ ลูกสาวคนโตของ พระเจ้าฝางเจ้าเมืองฝาง
อืม
มาสร้างวัด
อืม
700 กว่าปีนี่มันก็โทรมไปพอสมควรนะ ก็บูรณะ ยังบูรณะค้างอยู่ พอได้กฐิน ได้ กฐินจาก ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปทอดเท่านั้นเอง การบูรณะ โบสถ์หลังนั้น มีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลย แล้วท่านจารึกไว้ด้วยนะ
<chuckles>
ว่าผู้ที่ ร่วม บูรณะ โบสถ์หลังนี้ มีชื่อของใครคนหนึ่งในนั้นด้วย
สาธุ
โอ้ อันนี้ท่านอานิสงส์ท่านตาเห็นเลย บอกด้วยใครคนหนึ่งนะชื่ออะไรเหรอ เขาบอก หลวงพ่อธรรมชโย
สาธุ
โอ้ เราโอ้ไปงั้นเองนะความจริงเรารู้มานานแล้วเนาะ
<chuckles>
ก็ ฟังแล้วปลื้มไหม
ปลื้มครับ
สิ่งที่เราทำกฐิน ทั่วประเทศครั้งนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญทีเดียว แล้วไม่ใช่เป็นบุญธรรมดาเป็นบุญใหญ่ด้วยไหนใครได้ร่วมบุญบ้างจ๊ะ โอ้สาธ
สาธุ
ุ แบบนี้นี่อยู่ในสายตาของหลวงปู่ด้วยเนาะ หลวงพ่อหลวงปู่คุณยายท่านบอกเติมบุญให้ไอ้บุญเราได้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเติมนี่คือเอาพิเศษ ให้ทับทวีแบบนั้นนะ แบบนี้ เอาไหม
เอาครับ <chuckles>
ใช่ ยังไงก็ต้องเอา แล้วก็ปล่อยโอกาสนี้ไปไม่ได้เลย ปล่อยไปไม่ได้เลย แล้วก็ไปที่กฐินที่ ธุดงค์พิษณุโลก โอ้ก็เป็นกฐินอินเตอร์ด้วยนะ
อืม
เขาถือป้ายอะไร มาจากหมู่คณะที่มาจากเมียนมา มาด้วย มาจากเวียดนาม
โอ้
ก็มาด้วย
สาธุ
แล้วตามด้วยขบวนมาจากเจแปน เจแปนนี่อะไร ญี่ปุ่น ก็มาด้วย
สาธุ
โอ้โยมที่มาจากญี่ปุ่นมาร่วมกฐินด้วยเนี่ยโค้งแล้วโค้งอีกนะโอ้ชอบใจจังเลยญี่ปุ่นนี่โค้งสวยนะ แล้วบอกเป็นกฐินอินเตอร์เลยเนาะ ก็ มีความสุขดีแล้ว คนก็รวมตัวกันมาส่วนใหญ่ก็เจอว่าโอ้ดีจังเลย ไม่ได้เจอกันตั้งนานตั้ง2 ปี 3 ปี เพราะว่าปิดวัดโควิดระบาดเนี่ย ไม่ได้เจอหน้ากันเลย วันนี้ได้เจอหน้ากันแล้วดีอกดีใจกัน คนเก่าๆที่หายไปนานเลยนะเจอคน หายไป
อืม
20 ปีอะ
โอ้
งวดนี้เขามา กลับมาอีกโอ้เราเห็นแล้วเราก็ปลื้มใจ กฐินครั้งนี้ เป็นที่กฐินสามัคคีจริงๆทำให้ ลูกหลานหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายเก่าๆแก่ๆมารวมตัวกัน แล้วก็มองไปนะเจอหลายคนนะ ที่ร่วมบุกเบิกสร้างธุดงค์กันมาด้วยกันทั้งธุดงค์ล้านนาธุดงค์พิษณุโลก บางคนยังอยู่ยังแข็งแรงเอิบปลื้ม แต่บางคนก็ไม่มีแล้วหายไปแล้วกลับดุสิตบุรี
ฮะ
ไปแล้วก็คิดถึงได้แต่อธิษฐานส่งบุญให้ท่าน การที่ เราจะได้ มีโอกาส รวบรวมรำลึกนึกถึงบุญแล้วเนี่ย มันไม่ง่าย การ ที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ยต้องทำกันบ้าน10 ข้อที่หลวงพ่อให้ ถามว่าใครทำครบ10 ข้อบ้าง อ่ะมียกขึ้นมาหน่อยหนึ่ง
อืม
ใครทำบางข้อบ้าง
อืม
ก็ยกขึ้น มากขึ้นนะ ใครทำแค่ ข้อเดียว มีไหม ไม่กล้ายกอายแต่หลวงนารู้ละไอ้ข้อเดียวข้อไหน หัวหน้าฉันรู้ไหมข้อเดียวข้อไหน
หลับในอู่ทะเลบุญ
หลับอยู่ในอู่ทะเลบุญ ข้อนี้ทำทุกวัน แต่ก็ยังดีนะ
<laughs>
หลับอยู่ในอู่ทะเลบุญนั่นแปลว่าอะไร คือก่อนนอนน่ะต้องนั่งนึกนอนนึกถึงว่าตั้งแต่เช้าจนทั้งบัดนี้เนี่ย เราทำบุญอะไรไปบ้าง ให้นึกทบทวนไปเรื่อยๆ จนปลื้ม แล้วก็ค่อยหลับไป ต้องนึกให้ปลื้ม โดยสมมุติว่าถ้าหากเราอยู่บนเตียงคนไข้สมมุตินะอยู่บนเตียง แล้วกำลังจะเกิดศึกชิงภพขึ้นมาเนี่ย ตัวเราเอง นึกถึงบุญออกไหม อันนี้อยากให้ถามนะ นึกถึงบุญออกไหม ถ้านึกไม่ออก อันตรายละ ต้องซ้อมนะพวกเรา ที่คุณครูไม่ใหญ่ให้พวกเราซ้อมทุกวัน ต้องนึกถึงบุญบ่อยๆนึกแล้วต้องให้ปลื้ม ปลื้มแล้วปลื้มอีกเราทำบุญครั้งเดียวแต่ปลื้มได้ตลอดชีวิต แม้การออกไปทำหน้าที่ ชวนชายแมนแมนโบโบสนี่ก็เหมือนกัน ก็ จะเป็นเครื่องให้เราได้ระลึกถึงด้วยความปลื้ม ที่วันนั้นเคยบอกเอาไว้ เจอพระมา ยกมือไหว้หลวงน้า หลวงน้าก็จำไม่ได้ละ เขาบอกว่าหลวงน้าเองเป็นคนชวนเขามาบวช อ้าว ดีจังเลย เราพูดแล้วเรายังนั่งนึกปิติเลยนะ เราพูดไปชวนกันทุกคนผู้ชายแมนๆตอนช่วงเนี้ยนะ แล้วพอเขาบวชแล้วท่านบวชแล้วเนี่ย มาทบทวนสิ่งที่เราได้ทำเอาไว้เนี่ย มันปลื้มอะนะ ก็เอาบุญมาฝากพวกเราทุกคนนะ
สาธุ
งั้นช่วงนี้เนี่ย ยังเป็นช่วงของฤดูกาลกฐินพวกเราก็กระจายกันไปทำหน้าที่กฐิน 5,000 วัด ทั่วประเทศเลย แล้วก็ เรื่องต่อไปที่เราต้องทำ คือ การชวนชายแมนๆมาบวช ไม่ใช่ครบเป้าไม่ใช่ครบเป้า 3,000 รูปนะต้องให้ทะลุเป้า 3,000 รูป ถึงจะถูกต้องนะ
ครับ
วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับพวกเราด้วยนะ
สาธุ
เอาละเดี๋ยวเราไปทำหน้าที่ชวนบวชกันต่อเนาะ บูชาพระพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนะมามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ให้ได้บุญกันเยอะๆทุกคนทุกท่านเลยนะ
สาธุ
แล้ววันนี้ไปชวนบวชให้ได้ อย่างน้อยหนึ่งคน โอเคไหม
โอเค
โอเคนะ
ครับ
ทั่วทั้งโลกเลยนะ
ครับ